กับผม ACHILL Channel หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่ท่องเที่ยวในเพชรบูรณ์อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือมาในภาษาลมปังนะครับเช่นนี้จะทำนาปังมีน้ำ ไหล มีน้ำทางตรงนี้นะครับจะปล่อยลงมาจาก นี่อยู่ในเขตโคกโป่งแล้วนะ สวีดัสสวัสดีครับผม ACHILL Channel สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลมนะครับ ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาขี่รถเล่นมาชมวิวนะครับ ระหว่างเส้น บ้านวังน้ำเย็นไป เส้นสี่แยกซับบอนนะครับ ก็จะมีการผ่านหมู่บ้านของยาง หมู่บ้านน้ำร้อน หมู่บ้านโคกกวด เข้าหมู่บ้านวังวัดนะครับ เข้าหมู่บ้านวังวัดกระเส้น ขอนแก่นนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จะไปสี่แยกซับบอนนะครับ ก็ตามผมไปเบื้องเลยนะครับ เส้นทางนี้จะมีบรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศยามเช้าเป็นยังไงบ้างครับ ตามผมไปเบื้องเลยครับ ACHILL Channel ครับ ตอนนี้ผมก็จะพาพี่น้องขับเข้าสู่เส้นเขต ยังอยู่เส้น ขอนแก่นนครสวรรค์อยู่นะครับนะครับ เข้าเขต ตำบลโคกโปงนะครับ ตรงนี้ก็คือทางเข้าเขื่อน ห้วยเล้งนะครับ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเล้งที่ผมพาพี่น้องไปเที่ยวมาแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องขับเบิง ช่วงนี้ก็แปดโมงครึ่งจะ เจ็ดโมงครึ่งจะแปดโมงแล้ว เริ่มสายแดดแล้วครับ แดดก็ออกจ้าแดดแล้วนะครับซึ่งผมพาน้องขับรถมาเรื่อยๆ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า เบิ่ง ขับเบิ่งที่ตั้งใจนี่คือพาพี่น้องขับรถเบิ่งทะเลหมอกข้างทางนะครับ นี่ก็คือเป็นเส้นหลักเส้นหนึ่งของเพชรบูรณ์นะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นขึ้นชัยภูมิ อากาศตอนเช้าก็เย็นสบายหน้าหนาวนะครับ มีหมอกขึ้น เป็น ตามภูเขานะครับ เป็นอย่างนี้ทุกเช้านะครับ ถ้ามาเช้าแดก็จะเห็นหมอกอยู่เต็มถนนเลยนะครับ มองบ่เห็น มองบ่เห็นถนนข้างหน้านะครับมื้อนี้ผมก็พาพี่น้องออกบ้านสายแดออกมาประมาณเจ็ดโมงครึ่ง คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปยาวแน่นะครับ ซึ่งเป็นระยะทางที่ยาว ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า วัด เข้าผ้านะครับ ที่ผมพาพี่น้องไปเบิงไปชมกันมาแล้ว สองข้างทางก็จะทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับ นี่เป็นจุด ที่ทำการเกษตรปลูกข้าวแทบนี้ปลูกข้าวได้ทั้งปีนะครับ เพราะว่า เพราะว่า ทางเขื่อน ห้วยเล้งจะได้ปล่อยน้ำลงมานะครับ ปล่อยน้ำลงมาตามคลองห้วยเล้ง เพื่อมาให้เกษตรกรทำนาด้านล่างนะครับ จะสะ จะจะปลูกข้าวทั้งปีนะครับ นี่นะครับก็คือการปลูก ทุ่งข้าวกำลังเกี่ยวกับจีของชาวบ้านนะครับ นี่เป็นความงามสวยงามอีก ที่หนึ่ง อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมพาพี่น้องมาเบิง สองข้างทางก็จะเกี่ยวกับจีนะครับด้วยทุ่งข้าว ปลาอ้อยนะครับ แถบนี้ก็จะติดภูเขานำเลยครับ ติดภูเขา สองข้างทางก็จะเป็นปลาเข้า ทุ่งเข้าทุ่งไร่ทุ่งนาของชาวบ้าน เป็นเขต ครับ นี่ปลาเข้าซึ่ง ปลา มีทั้งสองฝั่งนะครับ มีปลาเข้าปลาข้าวโพดปลาอ้อยนะครับ ที่นี่ก็จะปลูกข้าวนี้นะครับ สร้างยา จะทำ นาปีนาปังนะครับเช่นนี้จะทำนาปัง มีน้ำ ไร่ มีน้ำทั้งปีนะครับ จะปล่อยลงมาจากคลองนี้ นี่อยู่ในเขตโคกปงแล้วนะครับเขตโคกปงแล้วก็จะเข้า เขตตำบลกันจุกนะครับอำเภอบึงสามพันแล้วออกจากนี้ประมาณ กิโลนะครับจะถึงปั๊มบัก ปั๊ม เชลนะครับบ้านซับบอนนะครับตำบลกันจุกนะครับ คือบึงสามพัน ผมก็จะพาพี่น้อง ชมบรรยากาศ ถนนเส้น ชมบรรยากาศถนนเส้น โคกบง เส้นชัยภูมิไปเรื่อยนะครับจนถึง สี่แยกซับบอน แล้วก็จะไปเล่ากันนะครับว่า ยังไง แปลงนี้ก็เป็นเปรี้ยวไปแล้วนะครับแปลง นี้ นี่ก็อยู่ในเขตหมู่บ้านซับอีลุมนะครับตำบลโคกปง เส้นนี้ก็เป็นสี่แยกนะครับเส้นนี้ก็จะเข้าหมู่บ้าน นั่นนะครับไป หมู่บ้านซับอีลุมหมู่บ้านน้ำเดือด ที่ผมพาพี่น้องไป เบิ่งไปชมนะครับยังไปเขื่อน เขื่อนห้วยเลี้ยงได้อีกทางหนึ่งนะครับเส้นเมื่อกี้นี้ก็จะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายมือผมก็จะเข้าในเขตตำบล โคกปงนะครับไป อำเภอวิเชียรได้ เส้น นี่เมื่อกี้นี้ก็ ไป สุสานหอยไปน้ำบ่อน้ำเลือด ไปแทงเสาหินแทงอัคนี หมู่บ้านวังตะพาบนะครับ แล้วก็ ไปเขื่อนได อีกเส้นหนึ่งนะครับ ผ่าน เข้าเขื่อนไปก็จะไปล่าง ล่างเขื่อน นี่นะครับ นาชาวบ้านเข้า ก็จากที่ผมเราค้างไว้ว่า ไปเส้นหนึ่งก็ ขึ้นไปเนี่ยเขื่อนก็จะเป็น เสาหินอัคนีนะครับในหมู่บ้านวังตะพาบนะครับขึ้นเข้าไป นี่ก็จะเข้า สุดเขตอำเภอบึงซ้ำ เขตอำเภอวิเชียรแล้วจะเข้าสู่เขตอำเภอบึงสามพันนะครับ เบิ่งเส้นนี้ครับเส้นนี้ก็เป็น เส้นเป็นทางคอนกรีตสี่เลนนะครับ ทางคอนกรีตสี่เลนก็ออกจาก บึงสามพันออกจากสี่แยกลาหุ่นมาเลยนะครับ นี่ก็เข้าสู่เขตอำเภอบึงสามพันแล้วนะครับ ได้ยินเสียงลมครับลมพัดแรงมากเลยนะครับบึ้ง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  บรรยากาศดีนะครับยามเช้า ผมก็พาพี่น้องมาขับรถเล่นมาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะพาพี่น้อง ช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับถ้ามีโอกาสผมก็จะพาพี่น้องขับรถเล่นช่วงเย็นระหว่างเส้น สี่แยกซับบอน ไป ไป บ้านผมนะครับไปถึงบ้านวังน้ำเย็น มาเบิ่งพระอาทิตย์ตก กัน ช่วง ปลาเข้าใน ต้นไม้ผมจะเห็นพระอาทิตย์ชัด ตอนเย็นก็คือช่วง ปลาเข้าในเขตหมู่บ้านทรัพยนที่เขาเฮ็ดนากันเมื่อกี้นะครับ ช่วงนี้ ก็ใกล้ถึงสี่แยกซับบอนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาถึงขับรถ ชมวิวมาถึง เส้น สี่แยก ซับบอนแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊ม เชลนะครับ สี่แยกซับบอนผมก็จะไปเล่าให้พี่น้องฟังว่าเส้นสี่แยกซับบอนไปได้แดนะครับ ก็ลงรถไปเบิ่งกันเลยนะครับ ไปจอดรถไว้ ก็มาอธิบายให้พี่น้องฟังว่า เส้นนี้สี่แยกซับบอนไปได้แดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่ามันไปได้แด เส้นนี้นะครับเส้นทางซ้ายมือผมนี้จะเข้า เส้นเลี้ยวถ้าตรงมาจากบ้านผมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะไป วิเชียรนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเลยซ้ายมือนี้นะครับ ซ้ายมือผมนี้ก็จะไปเข้าวิเชียร จะผ่าน จะผ่านเขตตำบลโคกปงนะครับ เข้าวิเชียร ออกไปนาสนุนไปทะลุเส้นสระบุรีลมสัก เขตผ่านเขตตำบล นาสมุนผ่านเขต เมืองเก่าสีเทพ แล้วก็ผ่านไป สี่แยก สี่แยกสี่เทพนะครับสี่แยกไฟแดงสี่เทพจะทะลุเส้นสระบุรีลมสักนะครับ ออกไปเส้นนี้ จะ นี่นะครับที่ผมเล่าไป ที่ผมเล่าไปว่า เส้นนี้ก็คือ เลี้ยว ถ้าเลี้ยวขวา ถ้าผมนับจากผมอยู่ตรงนี้ก็ถ้าเลี้ยวขวาก็ จะขึ้น เขตตำบลสระแก้วนะครับ ไป เส้นหน้าผม เลี้ยวขวาก็ตรงนี้เป็นสี่แยก ไฟแดง ซับบอนนะครับ ถ้าเลี้ยว ลงมาจากบ้านผมเลี้ยวขวา ก็จะ ไป ไป ตำบลสระแก้วนะครับ ไป จุดชมวิวเข้าจุก ไปน้ำตกจิ้มใหญ่ไปชมทุ่งทานตะวัน ตรงขึ้นไปนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเขตไป ตำบลท่าดวงนะครับไป ไหว้ หลวงปู่คุยวัดสับตะเคียนสร้างข้านหลวงปู่คุยนะครับ อีกเส้นนี้ถ้าตรงไปก็จะออก สี่แยกลาหุ่นนะครับจะผ่าน หมู่บ้านลำตะขอ ผ่าน สหฟาร์มนะครับ ทหารฟาร์มเพชรบูรณ์ โกลเด้นไลน์นะครับ ตรงไปก็จะไปออกเส้น สระบุรีลมสัก เหมือนกันนะครับ ไปออกสี่แยกลาหุน แล้ว ถ้าเส้น ถ้าผมมานะครับ ถ้า ผมมาที่ผมออกมาคือเส้น ที่ผมออกมาก็คือเส้น ที่ผมออกมาตรงนี้ก็คือเส้น เส้น ขอนแก่นนครสวรรค์นะครับ เส้นนี้ก็จะขึ้น ชัยภูมินะครับ ก็จะผ่านหมู่บ้านซับอีลุม หมู่บ้าน เข้าสูง ซับบาดาลวังวัด ซับตะแบก ซับพุด น้ำอ้อมนะครับก็จะขึ้น ชัยภูมิ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาขี่รถเล่นมาชมวิว เราออกจากบ้านผมบ้านวังน้ำเย็นตำบลน้ำร้อนก็จะผ่านตำบลน้ำร้อน เขตตำบลน้ำร้อน มาผ่านบ้านของยางพัฒนา ผ่านน้ำบ้านน้ำร้อนผ่านโคกวาดผ่านหนองแดงมาวางวัด วางวัดแล้วก็ผ่าน อย่างที่ผมเล่าไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือผ่าน วางวัดแล้วก็ซับบาดาล เข้าสูง เข้าสูงแล้วก็มาซับอีลุมแล้วก็เข้าเขตหมู่บ้านซับบอนนี่นะครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับ มือนี้ผม ACHILL Channel นะครับ พาพี่น้องมานั่งขับรถเล่นชมวิวบรรยากาศเส้น หมู่ จากบ้านน้ำวังน้ำเย็นตำบลน้ำร้อนนะครับ มา สี่แยก ซับบอนนะครับ ผ่านเส้น ขอนแก่นนครสวรรค์นะครับ ซึ่งมีบรรยากาศร่มเย็นเย็นสบายดีนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ใดก็อย่าลืมคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับ ACHILL Channel ครับ bye bye เจอกันใหม่ครับ ACHILL Channel เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye